อีกประเด็นหนึ่งครับกรมการจัดหางานเตือนมานะครับ
ครับ
ห้ามโฆษณานำคนต่างด้าวมาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
เออนี่มีเยอะนะมีเยอะนะ
นะครับ เยอะเยอะ
ในในในออนไลน์แล้วก็ติดป้ายตามที่ต่างๆเนี่ย
อ่าอะไรอย่างนั้นนะครับประเด็นนี้ครับหากไม่ได้รับอนุญาตห้ามโฆษณาหรือนำคนต่างด้าวมาทำงานนะครับหมายความว่าคือคุณจะทำได้ในกรณีนี้คุณต้องไปยื่นจด
ครับ อืม
ทะเบียนกับทางแรงงานหรือทางจัดหางานก่อนให้ถูกต้องตามกฎหมายคุณถึงจะเป็นบริษัทที่สามารถดำเนินการได้
ครับ ใช่แล้ว
นะครับฝ่าฝืนนะครับทำจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับอ้างอิงมาจากมาตราหนึ่งร้อยสี่แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมหากใครพบเห็นการกระทำแบบนี้ถือว่าผิดนะครับแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานจัดหางานของกรุงเทพพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ เลยสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดและกองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองหาคนงานนะครับแล้วก็หรือจะโทรศัพท์ได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หรือไปที่เว็บไซต์ของ จัดหางานได้หรือจะโทรสายด่วนนะครับอันนี้แน่นอนสายด่วนชัวร์สุดนะฮะ
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางานนะครับช่วยกันนะครับแจ้งเบาะแสเพื่อป้องกันการกระทำผิดตามกฎหมายและส่งเสริมการจ้างงานที่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ
ครับก็
หรือ แรงงานที่ฟังอยู่นะถ้าใครฟังไทยออกนะครับ
อืม
เขาไม่มีบริษัทไปเชื่อประกาศเขาเนี่ยไม่ได้นะ
ใช่
นะครับคุณผิดด้วย
เสี่ยงแล้วตัวคุณอาจจะโดนหลอกด้วย
นะครับ ใช่
มันหลายอย่างเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นบริษัทหรือว่าเป็นนายจ้างที่
ถูกต้อง ครับ
มีใบอนุญาตถูกต้อง
ครับ
ในเรื่องของการจ้างแรงงานรวมถึงการโฆษณาที่จะนำแรงงานมาทำงาน
อืม ใช่ ถูกต้อง
มิฉะนั้นเสี่ยงโดนหลอกทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ใช่ครับผม
นะครับต้องระมัดระวังนะครับ